เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวตามจะเก็บไปสักถุงหนึ่งเนาะ เอาไป Pick a purple one, yeah, pick a purple one.
They do gooseberries here.
No, not gooseberry here. ทุกคนเราต้อง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตูมตามจากช่องชนีสีแทนนะคะ วันนี้ตามจะพาทุกคนมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ข้างทางค่ะ เพราะว่าเก็บฟรีนะคะ เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่าแล้วก็อยู่ติดทะเลเลยค่ะ ทะเลใกล้ๆบ้านตามนะ วันนี้ตามพาน้องดีน่าออกมาเดิน เห็นแบล็คเบอร์รี่เต็มเลยก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บกันดีกว่าค่ะ นี่เรามีผู้ช่วยด้วย สวัสดีค่ะ น้องดีน่าสวัสดีค่ะ <laughs> โอเค เราไปเก็บกันเลยค่ะ คนต้นสโลเบอรี่เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยอะดูสิ เต็มข้างทางเลยค่ะ เยอะกว่าแบล็คเบอร์รี่อีกนะ สวยมากเลยสีม่วงๆค่ะ เห็นไหม เหมือนกับป่าบลูเบอร์รี่นะ แต่ว่าต้นมันใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย ดูสิคะ น้องดีน่าอยากออกมาช่วยเก็บด้วยค่ะ เดี๋ยวมัมมี่เก็บก่อนนะลูกนะ ช่วยมัมมี่เก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อนนะคะ แบล็คเบอร์รี่กับมัมมี่หน่อย เห็นไหมเนี่ย คะ เก็บแบล็คเบอร์รี่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะข้างทาง น้องดีน่าไม่ยอมอยู่ในรถนะคะ อยากออกมาช่วยเก็บด้วย โตๆนี่มันจะแอบอยู่ข้างในนะคะ มันแอบอยู่ในหลืบนะทุกคน เราต้องตาดีค่ะ แล้วก็แหวกเข้าไปนี่ It's too deep in that, Emily.
นี่มีคนช่วยเก็บด้วยค่ะ Hello.
Hi.
Emily, what's your name?
Emily.
Emily. You gonna help me pick blackberry, yeah? มีน้องเอมิลีมา
I'll get the ones that are close to me.
ช่วยด้วยค่ะ Which one?
The ones closest. I don't want to be stepping on all these.
Don't want closer. All right, yeah, okay.
The last time I got in the park, I slipped down and got...
No, you have to stay away. It's quite deep in there.
Mm-hmm.
This way.
You've got raspberry juice all over your button.
Hey?
You've got raspberry juice on your button.
All right, okay.
Ooh.
This is too deep. Wow.
That's cool.
หวานนะคะ
I don't like blueberries or raspberries.
Sweet and sour, really nice. ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวค่ะ It's a big one. Big อันใหญ่นะ
<gasps> Big!
Big one. อันใหญ่ๆมันอยู่ข้างในค่ะ เราต้องแหวกเข้าไปเนี่ยเราต้องแหวกเข้าไปนะคะ Very long, big one.
You can see that before.
There.
Yeah.
เห็นไหมเยอะมากเลยค่ะ แต่มันยังอ่อนอยู่เลยเนาะ
Yeah. Yes, yeah. Some more.
ว้าว little one.
แถวบ้านก็เยอะเหมือนกันลองไปดูเดี๋ยว ถ้าเยอะๆเดี๋ยวถ่ายให้สักคนดูเยอะ
เดี๋ยวต้องวันหลังไป
เป็นทางแต่ว่ามันเป็นฟาร์มลงไป
ว้าว
I got mini ones.
Mini one.
Yeah.
โอ้
See? They're small.
Sloeberry ด้วยนะคะ เอาไปใส่จินค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าทำอะไรกินได้มั่งนะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ อยู่เต็มเลยค่ะเนี่ย เป็นป่าสโลเบอรี่เลยค่ะ Are you gonna help me picking?
Yeah.
Yeah, maybe pick about 20, 30. Yeah, from there. We pick the one that really purple one. น้องเอมิลี่มาช่วยเก็บด้วยนะคะ เขาเรียกว่า slow
There's a lot of pointy bits.
careful darling slow berry เอาไปใส่จินนะคะ
Slowberry.
Yeah, it's called slow berry.
Not blueberry.
Not blue, darling. It look like, but wow, look at this one. ตรงนี้ดกมากเลยค่ะ Pick a purple one. Yeah, pick a purple one.
Do they do gooseberries here?
No, not gooseberry here. I got gooseberry at my home. นี่นะเดี๋ยวจะเก็บเอาไปดองนะคะ ไปดองไปใส่จินนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ที่มันกินสดสดไม่ได้อะ
Down there.
แต่เดี๋ยวเราไป ดู
I'm gonna go down there to see if I can find the ones that look like raspberries but are blue.
ด้วย
Blue raspberries.
โอเค Yeah. เขาเอาไว้ไปใส่ในจินนะคะ เขาใส่ในเครื่องดื่มจินเนาะ แล้วเขาก็หมักไว้ประมาณ 6 สัปดาห์ แล้วก็ค่อยเปิดจินมาดื่มนะคะ เขาบอกว่ามันจะอร่อยมากเลยค่ะ แต่อย่างอื่นเอาไปทำอะไรอีกตามก็ไม่แน่ใจนะคะ มันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สโลเบอรี่นะคะ ต้นสโลเบอรี่ ลูกมันจะสีม่วงๆอะค่ะ คล้ายๆกับบลูเบอรี่เลยค่ะ แต่ว่ามันกินสดไม่ได้เหมือนบลูเบอรี่นะ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไป Google ดูอีกทีค่ะ รู้แต่ว่าเขาใส่จินค่ะ เยอะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวตามจะเก็บไปสักถุงหนึ่งเนาะ เอาไปใส่จินนะ ปกติไม่ดื่มนะ เอาไปไว้ให้เผื่อมีเพื่อนคนไหนเขาดื่มจินนะคะ นี่เดี๋ยวเราเก็บกันเลยค่ะ นี่คล้ายๆบลูเบอร์รี่เลยค่ะ ลูกสีม่วงๆนะ ดูวิวข้างทางสิคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเคตันเบย์นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ทำให้ดูนะ นี่เราก็เก็บได้ทั้งแบล็คเบอร์รี่แล้วก็สโลเบอร์รี่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงไปเล่นทะเล <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องชนีสีแทนด้วยนะคะ Say bye bye everyone family.
Bye.
Bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
ดูแม่คนเลี้ยงลูกนะ
No.
โอ้โห มีผู้ช่วยมาเลี้ยงลูกดีน่าหลับแล้วค่ะ
หลับแล้ว
Is that full of blackberry?
I know.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는.